สวัสดีทุกท่านนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมมือนี้นะครับกำลังเสียออกไปส่งนะครับ มีลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็สั่งจองเข้ามานะครับเออสั่งโอนเงินเรียบร้อยนะครับ ผมมือนี้ในวันที่ยี่สิบอ่ายี่สิบแปดนะครับ ผมวันอาทิตย์ยี่สิบแปดนะครับส่งเมื่อกี้รีวิวไปแล้วสองเครื่องนะครับ ส่งไปที่จันทบุรีแล้วก็บุรีรัมย์นะครับ เครื่องนี้เครื่องที่สามนะครับของมือนี้ก็คืออ่า PastelSiamkey One นะครับ ส่งไปที่คุณธีรชาตินะครับ อยู่ที่ ดอนเมืองนะครับกทมนะครับ คุณธีรชาติ นะครับเพิ่นสั่งเข้ามานะครับ ของแถมคือเก่าครับผมหนังสือโน้ตหนังสือคู่มือนะครับ แล้วก็ขาตั้ง นะครับ ตัวนี้เพิ่นสั่งเป็นอ่า ยู เอส บี มาด้วยนะครับ เป็น ยู เอส บี Flash ได้จังหวะ เอ็ม พี สาม นะครับ เดี๋ยวกูเดียงสิทดสอบให้เบิ้งนะครับเนาะอ่ะมาลองกันครับผมมาแกะกล่องกันครับ stand วางโน้ตนะครับในกล่องเหมือนเดิมนะครับ stand วางโน้ต ปึ๊บ ตัวนี้จะมี อะแดปเตอร์นะครับมีอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ นี่นะครับอะแดปเตอร์ที่อยู่ด้านข้างของกล่องนะครับ อ่าอยู่อยู่โฟมนะครับอยู่โฟมด้านข้างนะครับของคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึงก็คือสาย ยู เอส บี นะครับนี่ครับของแถมอยู่ในกล่องอีกอันหนึง นะครับเป็นหัว Type C แล้วก็ตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นหัว Type หัว Type A หรือ Type B นะครับที่ใส่เครื่องปิ้นนะครับคล้ายเครื่องปิ้น เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ อันนี้คือสินค้ามือหนึ่งนะครับเด้อสินค้ามือหนึ่ง อ่าครับผมตัวนี้คืออะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะมา มาเช็คอะแดปเตอร์กัน นะครับ อะแดปเตอร์ ในส่วนของ ด้านบนนะครับมีอย่างแน่นะครับผู้เรียนกับเทสไว้ทุกคลิปนะครับนอกจากจะชี้แจงทุกคลิปนะครับจะเป็นการรีวิวทุกคลิปเลยนะครับเพราะว่าบางท่านก็ อาจจะเพิ่งเข้ามาเบิ่งคลิปแรกจังซี่นะครับก็สิ ก็สิต้อง ก็สิบ่เข้าใจนะครับเพราะนั้น ต้อง รีวิวให้ฟังทุกคลิปนะครับ เสียบปลั๊ก นะครับเสียบปลั๊กแล้ว เราจะมาเสียบอะแดปเตอร์นะครับก่อนเสียบอะแดปเตอร์เขาต้องเช็คว่าสวิตช์เขาไม่ได้เปิดนะครับสวิตช์เรายังไม่ได้เปิดเราต้องเสียบนะครับเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ดี เก้าถึงสิบสอง โวลต์ หูฟังนะครับต่อเครื่องเสียงได้เป็น สามจุดห้า อันนี้เป็น แอล อาร์ ออกไปเครื่องเสียง จะเป็น เดี๋ยวหัวแจ็คแป๊บนึงครับ หัวแจ็คก็จะเป็น แจ็ค สเตอริโอ นะครับผมเป็นแจ็คสเตอริโอแบบนี้นะครับ เป็นแจ็คสเตอริโอแบบนี้นะครับ แบบที่เขาใส่ซีดีเขาเทปเขาสมัยเก่า ส่วน ช่องนี้จะเป็น ยู เอส บี นะครับที่ กูเรียงเสียบ ยู เอส บี เสียบเข้าไปนะครับเนี่ยครับ ใช้เป็น ยู เอส บี นะครับเสียบเข้าไปหรือจะเป็นอ่า micro เอส ดี card ก็ได้นะครับใช้ได้ สองรูปแบบนะครับใช้ได้สองรูปแบบเลยนะครับนี่ครับเสียบเข้าไปแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น micro เอส ดี card แล้วก็ ยู เอส บี เนี่ยครับสายเนี่ยครับ เนี่ย สายตรงเนี้ยนะครับเขาจะเอามาใส่ตรงนี้นะครับถ้าคอมพิวเตอร์เรามีหัว Type C นะครับเราสามารถต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้นะครับเวลาที่ เอาไปเล่นเป็น MIDI นะครับผมอันนี้เป็น sustain นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เราจะมาเช็ค ระบบเสียงกันนะครับ จะมาเช็คระบบเสียงกันซึ่ง นี่ stand วางโน้ตนะครับจะยูซี่นะครับเวลาเขาเล่น stand วางโน้ต สาย นี่ไว้นี่ แบบนี้นะครับ ของที่จะแถมไปใน เครื่องนะครับ สาย MIDI นี่แฟลชได้นี่คือคือสั่งต่างหากนะครับเด้อไม่ได้มีอยู่ในเครื่องนะครับบ่ได้มีในชุด นะครับท่านใดอยากได้ก็ต้องสั่งเพิ่มนะครับสั่งเพิ่มขึ้นมา ครับ ทีนี้เขาจะเปิดเครื่องครับปิด volume นะครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ไฟกับเชลนนะครับทั้งหมดนะครับหกสิบเอ็ดคีย์หกสิบเอ็ดรีบมาตรฐานนะครับตัวนี้จะมี pitch bend นะครับอยู่ซ้ายมือ นะครับเปิด volume นะครับเปิด volume อ่าถ้าใส่ถ้าสายแจ็คแบบที่ครูเที่ยงเสียบลำโพงของคีย์บอร์ดก็ดังปกตินะครับ แต่ถ้าเขาใส่แจ็คแจ็คเล็กนะครับแจ็คแบบเนี้ยนะครับแจ็คที่เราใช้ เปิดเพลงโทรศัพท์เนี่ยถ้าเอาแจ็คเสียบ รูโฟนเนี่ยครับคีย์บอร์ดจะบ่มีเสียงออกลำโพงนะครับมันจะต่างกัน ไว้ไว้สำหรับเวลาที่ เราใส่หูฟังเล่นนะครับมันจะบ่มีเสียงรบกวนคนอื่น นะครับทดสอบคีย์ครับ อ่าโอเคนะครับผมดัง ถือว่าดังทุกคีย์ ดังทุกคีย์ทุกริมนะครับ ครับผมตัวนี้เป็นระบบ touching ดังเบาตามน้ำหนักมือนะครับ touching ตามน้ำหนักมือเช่นเรากดแรง กดเบา มันก็จะเบาไปด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวทดสอบระบบเสียงนะครับเป็นระบบจังหวะในเครื่องนะครับอันนี้คือจังหวะในเครื่องนะครับผม เปิดกลองตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดคอร์ดกดตรงนี้นะครับ อ่าเปลี่ยนเสียงตรงนี้นะครับเช่นจะเอาเสียงไหนล่ะเสียงแคน นะครับเราจะอยู่ที่ประมาณสักร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเป็นต้นไปนะครับ อันนี้เสียงแคนครับ อันนี้จังหวะโบลิโลครับ โซโล่หรือจะเสียงอื่นนะครับ เสียงซอ เสียง อ่าโหวต โซโล่ อ่านะครับจังหวะที่หนึ่งนะครับ หรือจะเป็นเสียงออร์แกน นะครับเปลี่ยนจังหวะกดตรงนี้ครับ rhythm เปลี่ยนจังหวะผู้ไทย อ่าจังหวะผู้ไทยครับจังหวะต่อไป ลำซิ่งครับ นะครับผมอ่านี่คือการใส่จังหวะนะครับแล้วมีจังหวะ อ่าลำซิ่งต่อไป อ่านี่ภูไทยแบบหนึ่งครับ เอาต่อไปอ่าสามชาตินะครับ นะครับจังหวะผู้อันนี้อันนี้คือจังหวะชาชาชานะครับเด้อ อ่าต่อไปนะครับ ก็มีหลายชาชานะครับลำซิ่งลำซิ่ง ดิสโก้นะครับ อ่า นี่คือจังหวะที่อยู่ในเครื่องนะครับที่นี่เขามาเบิ่งจังหวะที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะพอกดตรงนี้นะครับนี่ เอ็ม พี สาม on off กดข้างบนนะครับ เมื่อกดบนปุ๊บนะครับมันจะ อ่า เขาเรียกว่า ดาวน์โหลดจังหวะนะครับจากแฟลชไดรฟ์นะครับเขาจะเล่นจังหวะจาก อ่านี่ครับนี่คือจังหวะที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์เมื่อกี้นะครับ อ่าเป็นจังหวะลำวงลาวนะครับจังหวะลำวงลาวจังหวะ บาสโลปจังหวะบาสโลป แต่ว่าจะเป็นจังหวะเขาก็ใช้วิธีการเลือกก็คือ อ่าตรงนี้ครับบวกลบนะครับ อ่าอันนี้จังหวะลงศูนย์ครับ อันนี้คือจังหวะที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ อ่านะครับพอกดเลนไปได้ครับเลือกไปได้นะครับกดนิกกดบวกลบไปนะครับเลือกไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าอีกจังหวะ นะครับ เป็นโปรง่ายๆว่าตรงนี้ก็คือเป็นซาวนะครับเป็นซาว เอ็ม พี สาม นะครับที่ครูเที่ยงทำลงให้นะครับ แล้วก็จะมีตรงอ่าส่วนที่เป็นซาว อ่านะครับเลือกใส่ได้ครับผมประมาณจากสี่สิบจังหวะนะครับที่ครูเที่ยงเอาลงไว้ให้นะครับประมาณจากสี่สิบ สี่สิบจังหวะนะครับเขาก็เลือกเข้าไป นะครับเลือกไปกดบวกบวกไปเรื่อยๆได้นะครับกดบวกหรือจะกดเป็น อ่า ตัวเลขเลยก็ได้เช่นคุณจะไปสิบห้าก็กดสิบห้าเลยนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นซาวที่ครูเที่ยงอัดไว้ให้นะครับ อ่าเห็นไหมครับหรือจะไปยี่สิบ ยี่สิบเลย มันจะมีประมาณ อ่าหรืออ่าอันนี้เห็นไหมครับอันนี้ยี่สิบครับมันมันจะกระโดดไปยี่สิบเลยนะครับเขาเขาเขาสามารถเลือกตรงนี้ได้ อ่าสามช่าครับมีสามช่าให้ครับ จังหวะในเครื่องนะครับผม อ่าจังหวะในแฟลชไดรฟ์บ่เป็นจังหวะในเครื่อง อันนี้คือ sound ที่เล่นให้นะครับเพราะไม่มีที่เล่นนะครับเราก็ต้องไปเปิดกลองเลยครับ อ่าครับผมตอนนี้ติดต่อตอนนี้ได้ อ่าแฟลชไดรฟ์ไปแล้วอยากได้นี่ก็ติดต่อเข้ามาครับผมอยากได้ที่เป็นใน ยู เอส บี นะครับแฟลชไดรฟ์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อ่านะครับ ส่วนมากเราจะเป็นซาวนะครับเป็นซาวแบบ อ่าซาวเปล่าๆนะครับเอาไปฝึกเล่นได้นะครับ จะบ่ได้แบบเป็นเพลงนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งมันจะมีซาวที่ครูเที่ยงอัดอัดที่อ่าครูเที่ยงเล่นไว้นะครับ ประมาณจะ อ่า เช่นเช่นตัวนี้จะเป็นซาวที่ครูเที่ยงอัดเล่นนะครับอ่าเอาเลย อ่าเอาก็เล่นประกอบไปได้ครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเสียงแคนก็เอาปรับ นะครับผมเป็นซาว เขาก็สามารถเล่นประกอบไปได้นะครับผม แต่ว่าซาวตัวนี้เขาจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนคอร์ดเปลี่ยนอย่างไรเพราะมันเป็นซาวสำเร็จรูปเป็น เอ็ม พี สาม นะครับเล่นประกอบไปได้ครับผม อ่าครับผมโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับโดยประมาณนะครับท่านสามารถเอาไปเลือกใช้ได้นะครับสิใส่จังหวะในเครื่องหรือจังหวะในแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับผมอ่าโอเคครับผมท่านสนใจติดต่อเข้ามาครับ ในชุดนี้นะครับอันนี้จะเป็น ห้าพันสองร้อย แฟลชไดรฟ์สามร้อย เป็น ห้าพันห้าร้อย นะครับผมท่านสนใจติดต่อเข้ามาครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ครับผมขอบคุณหลายๆครับ